สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้ นำลูกไก่ไข่นะครับ มาทดลองเลี้ยงดูนะครับ เป็นจำนวน สองร้อย ตัวนะครับ ผมลงไปเมื่อคืนนะครับ ผมเมื่อคืน วันนี้นะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ผมก็ได้ซื้อยาแก้หวัดมานะครับ เนื่องจาก เมื่อคืน มีฝนตกด้วยนะครับ ผมก็กลัวว่าลูกไก่จะเป็นหวัดนะครับ ผมก็ได้ซื้อ อ ยานะครับ ยาป้องกันและรักษา พวกหวัดพวกโรคต่างๆนะครับ ที่ ที่เกี่ยวกับไก่นะครับ ที่ใช้กับลูกไก่นะครับ ผม ผมก็ได้ซื้อตัวนี้มาครับ นี่ครับอ่า ฟ็อกซี่นะครับ ผม ก็ว่าจะนำมาผสมให้ ลูกไก่ไข่กินนะครับ ผม ก็ เป็นการป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกไก่ป่วยขึ้นมา มันก็มีโอกาสสูงครับที่ลูกไก่ จะตายนะครับ ผม ดังนั้นผมก็เลย นำ ยาแบบนี้นะครับ มาผสมน้ำให้กินในการเลี้ยงแบบ ป้องกันไว้ก่อนเนาะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปผสมยานะครับ ใส่น้ำไว้ให้ลูกไก่กินนะครับผม ครับผมสำหรับยาฟ็อกซี่ตัวนี้นะครับ ผมเขาก็บอกว่า ให้ ผสม หนึ่งกรัมนะครับ สามารถผสมน้ำได้ สิบลิตรนะครับ ให้กินติดต่อกันสามวันนะครับผม แล้วผมก็มีอ่า ผมก็ว่าผมจะผสมใส่วิตามินด้วยนะครับผม ก็เป็นวิตามินตัวนี้ครับ วิตามินทีมิกนะครับ สูตรน้ำนะครับ เนี่ยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับผม ครับหลังจากที่ผมได้ผสม ยาฟ็อกซี่นะครับ กับน้ำมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ผสมวิตามิน ไปให้ด้วยนะครับ ผมผมก็ได้เอามาให้ไก่กินแล้วนะครับ ผม ก็ ผลจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ผมจะ รอดกี่ตัวนะครับ ผม ก็เดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับ ก็ภาวนาว่า อย่าให้มัน ตายเยอะนะครับผม ให้ตายได้แค่ยี่สิบตัวนะครับผม <laughs> ครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคครับผม ก็ยังไงก็ เดี๋ยว จะอัปเดตให้ ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับลูกไก่ชุดนี้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ